สวัสดีค่ะบ้านนาบอนสีนะคะสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้านะคะ
ถ่ายทำคลิปไว้วันพุธที่ เจ็ด มิถุนายนนะคะ เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งในวันพฤหัสที่ แปด มิถุนายน
โดยเรานะคะจะจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้ทุกบ้านนะคะสำหรับค่าจัดส่งนะคะขอคิดแบบเหมาๆนะคะเช่นเดิมนะสำหรับลูกค้าพร้อมโอนค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาททุกบ้านค่ะและสำหรับลูกค้าที่เก็บเงินปลายทางนะคะจะมีค่าจัดส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาททุกบ้านค่ะและสำหรับโปรในวันนี้นะคะแอมจัดให้นะสำหรับลูกค้าที่ท่านใดนะคะที่ซื้อครบห้าต้นขึ้นไปนะคะจัดส่งให้ฟรีไม่มีบวกค่าจัดส่งเพิ่มนะคะหรือและท่านใดนะคะที่ซื้อไม่ครบห้ากระถางนะคะก็จะเป็นการบวกค่าจัดส่งแบบเหมาเหมาแทนนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรายการนะใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้านะคะไม้สวยๆน่าเก็บทุกต้นเลยนะคะและช่องทางติดต่อเพื่อสั่งซื้อบอนสีนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะเบอร์นี้ได้ทั้งโทรและแอดไลน์เพื่อสั่งซื้อบอนสีนะคะเอาละค่ะชี้แจงรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรายการใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้านะคะมีอะไรกันบ้างนะคะตามแอมมารับชมกันเลยค่ะ และรายการนี้นะคะเป็นลูกไม้กัดสีนะคะซึ่งแอมได้ทำฟอร์มกอไว้นะอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะเดี๋ยวจะยกฟอร์มให้ดูเนาะอ่าน้องอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะเป็นฟอร์มกอนะแต่ละกระถางนะคะจะมีประมาณสองต้นนะคะอ่าลุงป้านะอาท่านใดที่ชื่นชอบนะคะลูกไม้กัดสีจากทางสวนเรานะคะวันนี้มีมาแบ่งนะอ่าวันนี้นะคะแอมหยิบมาห้ากระถางนะคะมาให้ชมห้ากระถางนะคะแล้วก็ยังมีจำนวนสำรองอยู่ประมาณสามหรือสี่กระถางนะคะก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้นะคะน้องสามารถเลี้ยงนอกตู้แล้วก็ให้โทนสีที่สวยนะคะอย่างเช่นที่แอมได้อัดวิดีโอมาให้ชมนะคะโตไปน้องกัดสีสวยแบบนั้นเลยนะคะท่านใดที่ชอบไม้ลักษณะนี้นะคะไม่ควรพลาดนะมากันที่ราคากันบ้างนะคะสำหรับลูกไม้กัดสีนะคะฟอร์มกอกระถางสี่นิ้วนี้นะคะแอมขอที่ กระถางละเก้าสิบบาทนะคะย้ำนะกระถางละเก้าสิบบาทนะคะจะมีประมาณเนาะห้ากระถางที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะแล้วก็กระถางสำรองนะคะอีกสี่กระถางค่ะถ้าสนใจนะคะสามารถติดต่อหรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะแอมจะขึ้น คิว อาร์ Code นะคะพร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางด้านซ้ายมือนะคะในทุกๆครั้งที่เราอัดคลิปนะคะต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็น
ไม้ฟอร์มกอนะคะ มีชื่อว่าอาทิตย์อุทัยนั่นเองนะคะกำลังเริ่มกัดสีสวยๆนะคะ ท่านใดที่ชอบฟอร์มกอใหญ่ๆนะคะ แม่ค้าแนะนำเลยนะคะ รับไปสักสามกระถางนะคะ อันนี้แอมลองจับฟอร์มกอรวมกันนะสามกระถางลูกค้าก็จะได้ฟอร์มกอใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้องเลี้ยงนอกตู้และให้โทนสีที่สวยนะคะ มากันที่ราคากันบ้างนะคะสำหรับอาทิตย์อุทัยนะคะ ฟอร์มกอแบบนี้นะคะกอแน่นๆรากเดินแล้วนะคะ ลูกค้ารับไปพักฟื้นสามวันหลังจากนั้นให้ขยับขึ้นกระถางแปดหรือสิบสองนิ้วได้เลยนะคะอ่ะวันนี้นะแอมแบ่งให้นะคะในราคากระถางละแปดสิบบาทนะคะ ฟอร์มกอแน่นๆแบบนี้นะคะ ทุกกระถางเลยนะคะ จะให้ดูช่อกอข้างล่างนะคะอ่ะแบบนี้เลยกอแน่นๆแบบนี้นะคะ กระถางละแปดสิบบาทค่ะฝากไว้ด้วยค่ะอาทิตย์อุทัยนะคะน่าเล่นน่าสะสมน้องเลี้ยงนอกตู้ได้แข็งแรงและให้โทนสีได้สวยมากๆค่ะมากันต่อที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าเพชรติวานนท์นะคะ ซึ่งจะเป็นแผลงแดงนะคะ น้องเป็นไม้พื้นแดงที่สวยมากนะคะ โทนสีแดงเข้มๆใบมันความสูงน้องนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสอง เซนนะคะ วันนี้แอมนำมาแบ่งปันนะคะ ให้ในราคาเบาๆแล้วกันเนาะอ่ะสำหรับเพชรติวานนท์นะคะ แบ่งให้นะ ในราคากระถางละหกสิบบาทนะคะ สวยมากนะ โทนสีแดงๆเข้มๆแบบนี้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะ ไม้สวยๆ โทนสีสวยๆ ที่น่าเก็บนะคะ มีชื่อว่าเพชรติวานนท์ในราคากระถางละหกสิบบาทจ้า มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าพริกกับเกลือนะคะ เป็นงานไม้โชว์เม็ดนะคะ สวยมากนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ โทนสีนี้น้องเลี้ยงนอกตู้ได้แข็งแรงนะคะ หรือจะรับไปจัดฟอร์มกอสักสองกระถางก็สวยนะคะ มากันที่ราคากันเลยนะคะสำหรับพริกกับเกลือนะคะ วันนี้แอมแบ่งให้ในราคาเท่าเดิมนะคะ ที่กระถางละสี่สิบบาทจ้าต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าหลวงปู่ขาวนะคะ ตอนโตนะกัดสีสวยมากนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปชมนะคะ ฟอร์มกอซึ่งแอมเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ กัดสีสวยแบบไหนนะคะ จะได้เป็นแนวทางในการสะสมนะคะสำหรับนะคะ มือใหม่ที่อยากจะลองรับน้องไปเลี้ยงนะคะอ่ะก็ตอนเล็กๆเขาก็จะเขียวแบบนี้นะคะ สะดือกัดสีชมพูนะคะ มากันที่ราคากันเลยนะคะสำหรับหลวงปู่ขาวนะคะ ไซส์ฟอร์มกระถางสี่นิ้วนะคะ ฟอร์มประมาณนี้นะ ความสูงก็จะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสอง เซนนะคะ แต่ละกระถางนะ แอมแบ่งให้ในราคากระถางละสี่สิบบาทนะคะ ย้ำนะหลวงปู่ขาวแบ่งให้ในวันนี้นะคะ กระถางละสี่สิบบาทค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างตอนโตกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างตอนโตนะคะของหลวงปู่ขาวนะคะเพิ่งอ่านเริ่มกัดสีแล้วนะคะน้องซุดไปนะคะเพิ่งฟื้นขึ้นมานะคะแอมได้จัดทำฟอร์มกอไว้แบบนี้นะคะน้องเป็นกาบที่สวยนะคะกัดสีนะเดี๋ยวอีกสักหน่อยนะสีชมพูตรงนี้นะคะเขาจะกระจายทั่วใบนะคะเป็นพื้นสีชมพูสวยมากนะคะตัดด้วยกระดูกเขียวนะคะท่านใดที่ชอบนะคะไม่ควรพลาดนะคะฝากไว้ด้วยนะไม้สวยๆที่น่าเก็บนะคะมีชื่อว่าหลวงปู่ขาวนะคะวันนี้นำมาแบ่งปันนะคะเป็นไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะมาในราคากระถางละสี่สิบบาทเท่านั้นค่ะต่อกันที่รายการนี้นะคะซึ่งจะเป็นไม้แผลงนะคะแผลงมาจากเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะซึ่งปกติน้องจะเป็นไม้ป้ายนะคะแต่อันนี้คือเขาไม่ป้ายนะเป็นแผลงออกมาโทนแดงนะคะจัดส่วนได้สวยเลยนะคะโทนแดงๆแบบนี้นะวันนี้แอมนำมาแบ่งปันในราคาเบาๆนะคะสำหรับเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะแผลงแดงนะคะไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะแอมแบ่งให้ในราคากระถางละสี่สิบบาทนะคะมือใหม่นะต้นนี้น้องแข็งแรงนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้แล้วก็จัดฟอร์มก็ได้สวยมากๆนะคะฝากไว้ด้วยนะถึงจะแผลงแต่โทนสีสวยนะคะน่าเล่นน่าสะสมนะคะเลี้ยงไว้ดูเพลินๆชมเพลินๆเวลาเราเครียดเวลาเราเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะคะโทนสีนี้นะคะช่วยบำบัดได้ดีทีเดียวนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรายการนี้นะเท้าหิรันพนาศูนย์แผลงแดงในราคากระถางละสี่สิบบาทจ้า ที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าเจ้าพระยานาหมื่นนะคะโตไปกัดสีชมพูสวยมากนะคะอย่างเช่นต้นนี้นะคะแดดถึงนะคะก็จะกัดสีเข้มๆนะคะมากันที่ราคากันเลยนะคะสำหรับเจ้าพระยานาหมื่นนะคะวันนี้นะแอมแบ่งให้ในราคาเท่าเดิมนะคะแบ่งให้ในราคากระถางละห้าสิบบาทนะคะน้องสวยนะคะจะทำฟอร์มกอได้ดีเลยนะคะเดี๋ยวแวบไปชมตัวอย่างตอนโตฟอร์มกอซึ่งแอมได้จัดทำไว้นะคะนี่เลยค่ะเจ้าพระยานาหมื่นซึ่งทำฟอร์มก่อนนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะมือใหม่นะใช้เป็นแนวทางในการสะสมนะคะต้นนี้น้องเลี้ยงนอกตู้ได้ดีเลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะเจ้าพญานาหมื่นนะคะไม้สวยๆที่น่าเล่นอีกหนึ่งชนิดค่ะต่อกันที่ต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะซึ่งแอมขอใช้เป็นรหัส บี สิบสอง นะคะอย่าลืมจดรายละเอียดลงกระดาษกันด้วยนะคะว่าลุงป้าน้าอานะคะต้องการไม้ชื่ออะไรชนิดไหนในราคาที่เท่าไหร่นะคะแอมจะได้จัดหน้าไม้ให้ถูกเนาะเดี๋ยวจะสับสนกันนะคะอ่ะมากันที่ราคากันบ้างนะคะสำหรับลูกไม้นะรหัส บี สิบสอง นะคะไซส์ฟอร์มเนาะกระถางสี่นิ้วนะคะทรงใบแปลกๆนะเดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบนะคะทรงใบเหมือนใบพัดนะคะยับยับเนาะหูชิดติดกันนะคะเป็นเกลียวขึ้นสวยเลยนะคะอ่ะมากันที่ราคานะ ราคานะคะสำหรับลูกไม้รหัส บี สิบสอง นะคะแอมแบ่งให้นะในราคากระถางละหกสิบบาทนะคะขอที่หกสิบบาทนะคะโทนสีออกด่างเปลอะสวยมากนะคะท่านใดที่ชอบนะวันนี้มีมาแบ่งนะคะหกกระถางด้วยกันนะคะฝากลูกไม้จากทางสวนเราไว้ด้วยนะคะมีชื่อว่าเป็นรหัสเนาะใช้เป็นรหัสว่า บี สิบสอง นั่นเองค่ะและมาต่อกันที่รายการนี้นะคะเช่นเดิมนะคะมีชื่อว่าสีสหัสนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอมแบ่งให้นะในราคาเท่าเดิมนะคะแบ่งให้ในราคากระถางละห้าสิบบาทนะคะฟอร์มสวยมากค่ะชุบชุบชุบเล่นแป๊บหนึ่งนะคะกำลังกลัวลูกค้าจะเบื่อนะสีสหัสนะคะฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งรายการนะคะที่น่าสะสมนะคะวันนี้แบ่งปันให้ในราคาเท่าเดิมนะคะกระถางละห้าสิบบาทจ้า สำหรับรายการนี้นะคะจะเป็นลูกไม้นะคะซึ่งไม่ได้ตั้งชื่อนะคะแต่เป็นลูกไม้ซึ่งผ่านการผ่ามาแล้วนะคะหนึ่งครั้งนะเป็นลูกไม้ลักษณะแบบนี้นะคะพื้นขาวนะคะกระดูกเขียวนะคะน้องเป็นไม้ลักษณะใบไทยกึ่งใบกลมนะคะสำหรับท่านใดนะที่ชอบฟอร์มกอนะคะน้องนะคะก็สามารถจัดฟอร์มกอได้สวยงามนะคะมากันที่ราคากันบ้างนะคะเดี๋ยวจะยกฟอร์มให้ดูเนาะอ่ะความสูงนะคะน่าจะอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า เซนเลยนะคะกอแบบนี้นะคะบางกระถางก็จะมีสองต้นนะคะบางกระถางก็จะมีต้นเดียวนะคะแจ้งให้ทราบก่อนนะคะอ่ะมากันที่ราคากันเลยนะคะสำหรับลูกไม้กระถางนี้นะคะแอมขอที่ห้าสิบบาทนะคะน้องสวยนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะสีพื้นๆแต่มีเสน่ห์นะคะลองรับไปจัดฟอร์มกอก็ได้นะคะเพิ่มสีสันนะคะด้วยใบกลมสีแดงสักหนึ่งกระถางนะคะหรือจะเป็นโทนเหลืองเข้ามาอีกหนึ่งกระถางนะคะลงกอเนาะปลูกกอประดิษฐ์ ปลูกนะคะเป็นบอนสีฟอร์มกอประดิษฐ์นะคะอยู่ในกระถางสิบสองนิ้วก็ได้นะคะมีสักสามชนิดนะคะสวยเลยนะคะลองไปจัดทำกันดูนะคะอยากจะให้ลูกค้ามีความสุขนะคะแล้วก็สนุกกับการเลี้ยงบอนสีค่ะฝากลูกไม้ชุดนี้ไว้ด้วยนะคะลูกไม้นะคะพื้นขาวนะในราคากระถางละห้าสิบบาทนะคะต้นโตๆสูงๆแบบนี้เลยนะคะน้องแข็งแรงแน่นอนค่ะ ต่อกันที่รายการบอนกาบนะคะหอกสัตโลหะค่ะวันนี้นะฟอร์มสวยนะคะแข็งแรงต้นสูงนะคะความสูงก็จะอยู่ประมาณสิบห้าเซนนะคะย้ำนะสิบห้าเซนนะคะน้องเริ่มกัดสีสวยแล้วนะคะต้นนี้น้องก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะมากันที่ราคากันเลยนะคะสำหรับหอกสัตโลหะนะคะความฟอร์มสูงประมาณสิบห้าเซนนี้นะคะแอมขอที่หกสิบบาทนะคะสวยนะคะลูกค้านะท่านใดที่ชอบบอนกาบนะคะลองสะสมลองรับน้องไปเลี้ยงดูนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าหลวงปู่แหวนนะคะ วันนี้แอมคัด ต้นนี้นะขอแนะนำแบบนี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นต้นเดี่ยวนะคะ อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะสำหรับไซส์นี้นะคะ แอมแบ่งให้นะในราคากระถางละ แปดสิบ บาทนะคะสำหรับหลวงปู่แหวนนะคะ น้องสวยมากนะคะ เป็นกาบที่สวยแล้วก็น่าสะสมเช่นกันนะคะสามกระถางนี้นะคะจะให้กระถางละแปดสิบ บาทนะคะ ส่วนฟอร์มนี้นะคะจะเป็นฟอร์มก่อนนะคะกาบหลวงปู่แหวนฟอร์มก่อนนะคะไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะ จะมีประมาณสองต้นนะคะ ก็กาบสวยชอกฟอร์มสวยเลยนะคะอ่ะสำหรับกระถางนี้นะคะ มีมากระถางเดียวนะคะ แอมขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ฟอร์มก็หลวงปู่แหวนหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ต้นเดี่ยวอยู่ในไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะ ความสูงอยู่ประมาณสิบเซนนะคะ แอมขอที่แปดสิบ บาทค่ะ บอนกาบอีกหนึ่งรายการนะคะ ที่นำมาแบ่งในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าสุดสาครนะคะ น้องเป็นกาบเก่าที่สวยและน่าสะสมนะคะ อาจจะจะให้ดูนะ จะมีความป้ายนะคะ ช่วงกาบใบนะ อาจจะให้ดูนะคะ น้องสวยมากค่ะ มากันที่ราคากันเลยนะคะสำหรับ กาบนะคะ สุดสาครนะคะ วันนี้แอมคัดสวยๆมาได้สี่กระถางนะคะ แอมให้นะ ในราคากระถางละแปดสิบ บาทนะคะ สุดสาครมีมาสี่กระถางนะคะ แล้วก็จำนวนสำรองนะคะ อยู่สามกระถางนั่นเองนะคะ แอมขอที่แปดสิบ บาทนะคะ น้องสวยมากค่ะ อ่านี่กาบสวยช่อสวยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ รายการนี้นะ สำหรับรายการนี้นะคะ มีชื่อว่าชมพูพานนะคะ น้องจะมีลักษณะทรงใบ หอกนะคะ ต้นนี้นะ เดี๋ยวจะพาไปชมตัวอย่างตอนโตกันนะคะ มากันที่ราคากันก่อนนะคะสำหรับชมพูพานนะคะ วันนี้แอมคัดมาได้สี่กระถางนะคะ วันนี้นะคะแอมแบ่งให้นะในราคาที่กระถางละเจ็ดสิบ บาทนะคะ ชมพูพานนะคะ น้องเป็นไม้สวยนะคะ ที่น่าสะสมนะคะ ลูกเล่นของเขานะคะ จะเปลี่ยนไปตามความสมบูรณ์นะคะ ดินก็สำคัญ แสงก็สำคัญนะคะ แล้วก็เรื่องอายุหัวก็สำคัญนะคะ ลองรับน้องไปเลี้ยงดูนะคะ แล้วก็ลูกค้าจะทึ่งกับการเปลี่ยนสีของน้องนะคะ ที่มีชื่อว่าชมพูพานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างตอนโตกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างตอนโตนะคะของชมพูพานนะคะ น้องเป็นไม้ที่แบบลักษณะทรงใบหอกนะคะ ใบหนาก้านใหญ่นะคะ บางใบก็จะแบบนี้ บางใบก็จะแบบนี้นะคะ บางใบนะ ก็จะออกมาลวดลายป้ายสวยแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นอยู่ที่ความสมบูรณ์ของน้องนะคะ ใบใหม่มาก็สวยเช่นกันนะคะ ฝากไม้สวยๆอีกหนึ่งรายการนะคะ ที่มีชื่อว่าชมพูพานในราคานะคะเจ็ดสิบ บาทกระถางสี่นิ้วนะคะ ที่เรานำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าพัทยานะคะ กัดสีชมพูหวานๆเลยนะคะ ลักษณะใบกลมทรงใบถ้วยนะคะ ใบถ้วยนะถ้วยน่ารักน่ารักเลยนะคะ วันนี้นะแอมคัดสวยๆมาได้สี่กระถางนะคะ มาแบ่งปันนะคะ ในราคากระถางละหกสิบบาทนะคะ น้องเป็นไม้ที่สวยใบดกนะคะ ทรงใบน่ารักมากนะคะ ต้นนี้เลี้ยงง่ายนะคะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งรายการนะคะ ที่มีชื่อว่าพัทยานะคะ สายหวานไม่ควรพลาดเลยนะคะ รับไปดูนะจัดฟอร์มกอสองกระถางนะคะ ทรงกลมๆนะ น่ารักมากๆค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะเป็นตับเดือนนะคะ มีชื่อว่าเดือนกรกฎาคมนะคะ พื้นใบแดงนะคะ ทรงใบกลมนะ น้องเป็นไม้ซึ่งไม่ใหญ่มากนะคะ น่าเลี้ยงนะคะ ท่านใดที่เกิดเดือนกรกฎาคมนะคะ ตับเดือนก็น่าสะสมเช่นกันนะคะะมากันที่ราคากันบ้างนะคะอ่ะสำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะ ความสูงน้องนะคะ ก็จะอยู่ประมาณสิบเซนนะคะ วันนี้แอมแบ่งให้นะคะในราคาเบาๆนะแอมขอที่กระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ เดือนกรกฎาคมนะคะ น้องเป็นโทนสีที่สวยแบบแดงแป๊ดๆเลยนะคะน่าสะสมค่ะโทนแดงนะคะ สวยมากค่ะต้นนี้นะฝากไว้ด้วยนะคะ เดือนกรกฎาคมในราคากระถางละเจ็ดสิบบาทจ้า รายการต่อมากันนะคะ ทรงกลมๆนะคะ พื้นแดงนะคะ กระดูกแดงนะคะ มีเม็ดสวยเลยนะคะ ต้นนี้นะงานลงตัวมากเลยนะคะ แล้วก็น้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ น้องมีชื่อว่าเมืองใหม่นะคะ สวยมากนะคะ ต้นนี้เลี้ยงนอกตู้ได้แบบว่าสีสันสวยนะคะ ทรงใบกลมใบหนาก้านใหญ่นะคะ ลูกค้านะ ท่านใดนะเป็นมือใหม่หรืออยาก สำหรับมือใหม่นะคะ มีความสนใจอยากจะลองเลี้ยงบอนสีนะคะ แม่ค้าแนะนำต้นนี้เช่นกันนะคะ น้องเป็นไม้ที่แข็งแรงค่ะเลี้ยงง่ายนะคะ มากันที่ราคากันบ้างนะคะสำหรับเมืองใหม่นะคะไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะ แอมขอที่กระถางละห้าสิบบาทนะคะ หรือท่านใดเนาะชอบฟอร์มกอดนะคะ ก็รับน้องไปสักสองกระถางนะคะ ไปจับรวมกันนะคะ ตั้งเปลี่ยนกระถางขึ้นแปดนิ้วนะคะ ฟอร์มกอสวยมากค่ะต้นนี้นะฝากไว้ด้วยนะคะ เมืองใหม่นะคะ ในราคากระถางละห้าสิบบาทจ้า มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านนะคะ น้องด่างสวยมากๆทุกกระถางนะคะ สามารถทำแม่พันธุ์ได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแอมนำมาแบ่งปันนะในราคาเบาๆนะคะสำหรับเศรษฐีพันล้านนะคะ ในวันนี้นะแอมขอที่กระถางละเก้าสิบบาทนะคะ มีสามกระถางนะ ก็จะเป็นกระถางนี้นะคะ กระถางที่สองกระถางที่สามนะคะ ที่เป็นราคาเก้าสิบบาทนะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะ ก็จะมีเศรษฐีพันล้านนะคะ แล้วก็มีศิลาหุ้มทองแซมไปด้วยนะคะ ไม่ดึงออกนะสำหรับกระถางนี้หนึ่งกระถางนะคะ แอมขอที่หนึ่งร้ อย สามสิบ บาทนะคะอ่ะสำหรับกระถางนี้นะคะก็จะมีเศรษฐีพันล้านนะคะหนึ่งต้นแล้วก็ต้นเล็กๆนี้ก็จะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะแซมไปด้วยนะคะกระถางนี้กระถางเดียวนะคะแอมขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะกระถางนี้นะส่วนสามกระถางที่เหลือก็จะเป็นในราคาเก้าสิบ บาทค่ะ กันที่รายการนี้นะคะทรงกลมโทนหวานนะคะลักษณะการกัดสีจะออกด่างเปรอะนะคะโทนสีสวยมากนะคะแน่นอนค่ะน้องมีชื่อว่าเจ้าปอแก้วนั่นเองนะคะวันนี้แอมคัดไม้นะคะแข็งแรงมาได้สี่กระถางนะคะมากันที่ราคากันเลยนะคะสำหรับเจ้าปอแก้วในวันนี้นะคะแอมขอราคาที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะน้องสวยมากๆนะคะวันนี้ได้พาตัวอย่างตอนโตของน้องมาให้ชมด้วยนะคะว่าโทนสีตอนโตนะคะสวยแบบไหนนะคะจะได้เป็นแนวทางในการเลือกสะสมกันนะคะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างตอนโตของเจ้าปอแก้วนะคะลักษณะการกัดสีนะคะด่างเปรอะนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเจ้าปอแก้วไม้สวยๆที่น่าสะสมนะคะอันนี้แอมเลี้ยงอยู่ในกระถาง ห้านิ้วนะคะ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะอายุไม้ประมาณสี่เดือนนะคะลูกค้าก็จะได้ยนชมฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะเจ้าปอแก้วในกระถางสี่นิ้วนำมาแบ่งปันกันในราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าฉัตรทินกรนะคะน้องเป็นไม้ที่ใบดกนะคะลักษณะการกัดสีนะเขาจะออกด่างเปรอะนะคะต้นนี้ตอนเล็กๆก็จะประมาณนี้นะคะแต่โตไปคือน้องสวยมากนะคะวันนี้นะแอมนำตัวอย่างมาด้วยนะคะซึ่งต้นนี้นะเป็นตัวอย่างตอนโตนะคะของฉัตรทินกรนะคะซึ่งแอมได้เลี้ยงนอกตู้นะคะน้องเป็นไม้ด่างเปรอะที่สวยมากนะคะยิ่งโตยิ่งสวยเลยนะคะท่านใดเนาะที่ชอบโทนสีแดงๆและก็ไม้ที่เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะต้นนี้ก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้เช่นกันนะคะมากันที่ราคากันบ้างนะคะสำหรับฉัตรทินกรนะคะความสูงจะอยู่ประมาณ แปดถึงสิบ เซนนะคะแอมขอที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะน้องเป็นไม้ที่สวยและน่าสะสมนะคะฝากไม้สวยๆไว้อีกหนึ่งรายการนะคะที่มีชื่อว่าฉัตรทินกรนั่นเองนะวันนี้มีไม้สวยๆแข็งแรงมาแบ่งปันเพียงแค่ห้ากระถางเท่านั้นนะคะท่านใดที่ชอบโทนนี้นะคะไม่ควรพลาดเลยนะเห็นไหมคะกระทบแดดช่วงเช้าคือสวยมากนะคะต้นเล็กๆนะคะหากท่านใดยังมีประสบการณ์น้อยในการเลี้ยงบอนสีนอกตู้นะคะก็ใส่กระโจมอบหรือตะกร้าอบไว้ก่อนนะคะวิธีการอบทำกระโจมอบมินิอย่างไรนะคะลูกค้าสามารถสอบถามแอมได้นะคะเดี๋ยวแอมจะแนะนำให้จ้า ต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าองค์หญิงทอฝันนะคะ วันนี้แอมคัดมาได้ห้ากระถางนะคะ น้องป้ายสวยแบบนี้ทุกใบเลยนะคะ ป้ายชมพูชมพูนะคะ สายหวานเนาะ ต้นนี้ก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ แนะนำสำหรับมือใหม่นะคะ ต้นนี้ก็เลี้ยงง่ายนะคะ น้องเลี้ยงง่ายเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ มากันที่ราคากันบ้างนะคะ เดี๋ยวพร้อมกับยกฟอร์มนะคะ ความสูงน้องก็จะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสอง เซนนะคะอ่ะ สำหรับองค์หญิงทอฝันนะคะ ในวันนี้นะแอมขอที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ น้องนะคะสวยมากค่ะ แนะนำเลยค่ะสำหรับรายการนี้นะ องค์หญิงทอฝันนะคะ แบ่งให้ในราคาที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าซับเจริญนะคะ วันนี้แอมคัดสวยๆมาได้ห้ากระถางนะคะ ความสูงน้องนะคะจะอยู่ประมาณ แปดถึงสิบ เซนนะคะ แต่ละกระถางนะ วันนี้นะคะแอมขอในราคาที่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ น้องเป็นไม้ป้ายที่สวยนะคะ แล้วก็แข็งแรงสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแอมจะขึ้นรูปนะคะ ชุดแม่พันธุ์นะคะ ต้นแม่พันธุ์ซึ่งแอมได้ทำการ ผ่ามานะคะ เป็นน้องๆชุดเหล่านี้นะคะ น้องสวยแข็งแรงนะคะ อย่างที่แจ้งให้ทราบนะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งรายการนะคะ ทรัพย์เจริญในราคาที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้านะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อครบห้ากระถางขึ้นไปนะคะจัดส่งให้ฟรีไม่มีบวกค่าจัดส่งเพิ่มนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เลือกซื้อไม่ครบนะคะ ถึงห้ากระถางนะ จะเป็นสองกระถางหรือสี่กระถางนะคะ ก็จะขอคิดเป็นค่าจัดส่งแบบเหมาๆนะคะสำหรับลูกค้าพร้อมโอนค่าส่งเหมาๆห้าสิบบาทนะคะ และสำหรับลูกค้าที่เก็บเงินปลายทางนะคะ จะมีค่าจัดส่งแบบเหมาๆเจ็ดสิบบาทค่ะ อ่าอย่างตรงนี้นะคะเป็นลูกไม้กัดสีนะคะนำมาให้ชมอีกรอบนะคะเผื่อท่านใดนะสนใจนะคะ อยากจะลองเลี้ยงน้องดูนะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้สวยงามมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แอมต้องขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับช่วงท้ายคลิปนะคะ ขอแนะนำนะคะ ดินจากทางสวนเรานะคะ ที่นำมาแบ่งปันนะคะ ชมรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ฝากดินจากทางสวนเราไว้ด้วยนะคะ ซึ่งแอมได้นำมาบดหยาบให้พร้อมใช้งานนะคะ จะเป็นดินผสมใบก้ามปูนะคะ ซึ่งใบก้ามปูก็จะมีทั้งใหม่และเก่านะคะ เรานำมาบดหยาบรวมกันนะคะ พร้อมกับดินนะคะ ที่เกิดจากการทับถมใต้ชั้นใบก้ามปูนั่นเองนะคะ ซึ่งเรานะคะนำมาแบ่งปันสามไซส์นะคะ สองจุดห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อย บาทรวมส่งค่ะ และไซส์ที่สองนะคะ สองจุดห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งค่ะ ส่วนไซส์ที่สามนะคะ จะเป็น เก้าจุดห้า กิโลกรัมนะคะ สามร้อยแปดสิบ บาทรวมส่ง อี เอ็ม เอส นะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้
สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า นะคะ เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและแอดไลน์เพื่อสั่งซื้อนะคะ ทั้งดินผสมใบกามปูและบอนสีนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า